ยาย เทียนหอมช้าอีกแล้ว หนูจะไปโรงเรียนสาย
ใจเย็นลูกยิ่งเร่ง ยิ่งวุ่น สุภาษิตว่าไว้ช้าช้าได้พร้าเล่มงาม
ขอโทษค่ะยาย หนูทำแก้วหล่น
ไม่เป็นไรเลยลูก ใจเย็นก่อน แล้วเราจะหาทางแก้ได้จ้า
หนูทำโจทย์ไม่ได้สักข้อเลยยาย
คนเรายิ่งหัวร้อน ยิ่งคิดไม่ออกนะลูก ลองหายใจลึกๆ แล้วค่อยๆทำใหม่
เทียนหอม หนูวาดรูปลงสมุดการบ้านพี่ทำไม
ก่อนจะว่าคนอื่น ลองใจเย็น แล้วถามก่อนดีไหมทับทิม นานมาแล้วมีเต่าตัวหนึ่งชอบทำอะไรช้าๆ แต่สุดท้ายก็ชนะกระต่ายนะลูก
ใจเย็นแบบเต่าใช่ไหมคะยาย
หนูจะหั่นผักค่ะ
เดี๋ยว มันอันตรายนะ
ใจเย็นลูก เราค่อยๆสอนกันดีกว่านะ
ฝนตกน่ากลัวจังเลยค่ะยาย ดูสิคะ ถนนน้ำท่วมเลย
ใจเย็นนะลูก ฟ้าหลังฝนย่อมงามเสมอ
ยาย หนูเข้าใจแล้ว ใจเย็นทำให้ทุกอย่างดีขึ้นจริงๆ
เหมือนเต่าเลยใช่ไหมคะยาย
เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เรามาเริ่มใหม่อย่างใจเย็นอีกวันกันนะ